ล้างมือก่อนที่จะทานข้าวนะครับ
М?
โต๊ะอาหารนะครับบ้าน
Кешкі ас ма?
อากาศฝนตกนะครับฝนตกแรงแรง ตัวจะร้อน ที่นี่นะครับเขาจะเสิร์ฟ ชาแล้วก็
Sairam ugam,
มีน้ำตาลด้วยนะครับใส่น้ำตาลด้วยใครที่ชอบหวาน
одан кейін Ақсу ма? Қарамай.
นะครับ
Ақсу бөлек.
ทุกบ้านก็จะมีกา นะครับ กาน้ำชา
Біздікі запись бар да?
Келді анау не бар, не бар. Мен жаңа да келген еді, мен ана жақта едім.
อาหารนะ beautiful.
Пісіріп жатыр мақтап.
Уже ма?
Ау. Айналған шығар. Тастай саламыз ба?
ไปกันต่อครับหลังจากที่ ทานข้าวเที่ยงกันเสร็จนะครับมุมนี้ต้องเป็นพิเศษด้วย นะครับเพราะว่า request มานะครับ ผมก็จะพยายามสุดความสามารถในการถ่ายภาพเซตนี้ ใกล้เข้าสู่ภูเขาน้ำแข็งเขาบอกเป็น national park เนี่ย ก็คืออุทยานเหมือนบ้านเราอะไรประมาณนี้ นะครับ ตอนนี้ก็รอเจ้าหน้าที่นะครับเปิด เพื่อที่เราจะไปต่อ นะฮะ บรรยากาศบ้านเขาสวยนะครับกลัวอย่างเดียวคือฝนตกครับ น้ำตก แต่ว่าตรงนี้ก็ สวยเหมือนกัน แต่คิดว่าน่าจะถ่ายยากนะครับ เราก็จะมองเห็นภูเขาน้ำแข็ง แต่ไม่รู้ว่าเขาจะพาถ่ายหรือเปล่า ถ้าถ่ายก็โชคดีครับ ถ้าไม่ถ่ายก็ โชคไม่ดี นะ นนครับ บังพอดีนะ ต้นสูงบังพอดี แลนด์มาร์คอีกหนึ่งที่ของวันนี้ <laughs> นะครับ ไป ดู ภูเขาน้ำแข็ง ที่กำลังจะถึง ณตอนนี้อยู่เบื้องหน้าเราแล้ว นะครับถามว่าเหนื่อยไหมสุดๆเลย เดินรถลงมาไม่ได้ต้องเดิน นะครับ โอเค เดี๋ยวเซลฟี่
Well, it's been the longest day. You wish you could hit erase, but you aren't lucky that way. Oh, no, Nobody's lucky that way. But I want you to stop where you are. I want you to hear your heart. 'Cause that's how you stay on par. Oh, yeah. No need to raise the bar when you're feeling low. Oh, you gotta breathe, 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 breathe. Let it go and let it be. Be, be, be. Yeah, I hope that you're listening. There's only one thing you know you gotta do. That's breathe, breathe, breathe. Life seems like one big test with barely much time to rest. It goes right when you go left. It's more than you can digest, but nobody's gonna die if you say you need some time to step back and clear your mind.
เรามี
Yeah, everyone will be
ไกด์แล้วนะ ครับ
Анау қар бар жер бар ғой, вот соған бардық.
เขาจะพาเราไป ถ่ายภาพ
Сол жақта еще этот не бар.
นะครับ ก็เป็นสาวคาซัคสถานนะครับ
Как его?
beautiful
Тау ешкі дейді ғой, тау ешкі дей ма, тау түлкі дей ма, сондайдың тоғыз қалың болды.
สวยด้วย นะครับเดี๋ยวผมจะ ให้ดู
Еще біздің кеткенімізді күтіп тұр ғой.
นี่
Бірінші үшеуі, біреуі қардың ортасында тұрады. Кезекпен жан жақты бізді бақылап жатыр ғой.
Не ма, көлге бардыңдар ма?
Иә, прям речка там.
ต่อไปครับเราก็จะถ่าย
Көл, озеро.
Иә, озероға бардық. Мертвый озеро, не знаю. Короче, там жартастар бар.
เดินถ่ายภาพ
Су.
ดอกอันนี้เหมือนในนิยายเลยนะครับ เห็นไหมครับ สวยนะ มีอยู่จริงนะครับ นี่ beautiful สวยงามมากครับ สายน้ำที่กำลัง อันนี้เหมือนคณะมากนะครับ น้องเขาให้หินมานะฮะ อย่าบอกนะว่าจะได้กลับมาที่นี่อีก <laughs> ไม่เอานะ เราก็จะ ไปเขาบอกว่าให้หินมา one two three four เนี่ยก็1 2 3 4 5นะครับ น้องเขาให้มาครับ โอเค จะเก็บไว้เป็นที่ระลึกก็แล้วกันนะครับ ว่าเขาให้เคยให้มานะฮะ จะไม่รู้จะเอา กลับได้หรือเปล่า ไม่แน่ใจ ถ้ากลับไม่ได้ก็ <laughs> ไม่ว่ากันเนาะ นะฮะ เหมือนมีผักเยอะที่บ้านเขานะครับ ส่วนบรรยากาศเริ่มที่จะหนาวแล้วครับ ตอนนี้ดูรองเท้าผมก่อน ไม่มีรองเท้า ไม่มีถุงเท้านะครับ พรุ่งนี้ต้องไปที่เลค
Осы жерде
มันก็ไม่รู้ว่า Memory ก็จะหมด ตอนแรกบอกว่ามา2วัน นี่ ก็2วันของเขาแหละครับ แต่ว่าเมื่อวานวันนี้ก็2วัน พรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะครับ ก็คงจะ come back เข้าโรงแรมพรุ่งนี้นะครับ เขาก็จะพาไป lake ก่อน นะครับ ในส่วนของพรุ่งนี้ก็ ผมก็มีปัญหาแค่เรื่องของรองเท้านะครับ เตรียมตัวมาไม่ดีถือว่าผิดพลาดมาก ๆ เลย ที่นี่อากาศหนาวแล้วก็มีฝนตกกับสลับแดดออกนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนั่นก็คือเรื่องของการเตรียมตัวไม่ว่าจะเป็นโค้ทเขาบอกว่าตอนแรกเนี่ยก็ไม่หนาวเท่าไหร่ ผมก็เลยเอามาแค่ไม่กี่ตัวนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเสื้อพวกกันฝนที่เป็นชุดแบบสำเร็จ รองเท้าสำหรับช่างภาพขาดไม่ได้เลย นะครับ ตอนแรกไม่คิดว่าจะขนาดนี้นะครับ แต่ว่าก็สมกับที่เป็น NG หรือว่า National Geographic นะครับ ถือว่าค่อนข้างที่จะมาจัดหนักจัดเต็มเหมือนกันนะครับ ก็ขอบคุณโอกาสดีๆนะครับจาก NG Kazakhstan นะครับ
Бағана барып келді ар жаққа.
Нет, она вот там же типа
แต่ว่าจะน่ารักน่ารักหน่อย17 ปีนะครับ
Жай көремін.
Young photographer <laughs>
Well, it's been the longest day. You wish you could hit erase, but you aren't lucky that way.
ตอนที่ผมพูดอยู่นี่คือ 19 นาฬิกาของที่นี่นะครับ ก็2ทุ่ม ของประเทศไทย นะครับ แต่ที่นี่1ทุ่มนะครับ ก็ยังถ่ายรูปกันเชื้ออยู่นะครับ ถ่ายรูปได้สบาย นะครับ เป็นลำธารสวยๆนะครับ
No. Oh, you gotta
นี่คือบ้านที่เราจะนอนคืนนี้นะครับ ก็ น่าจะอุ่นนะ <laughs> เมื่อคืนก็อุ่นนะครับเมื่อคืน ครับก็หลังจากวันนี้นะครับไปก็จริงๆคือฝนตกนะครับฝนมันตกก็เลยไม่ได้ภาพเท่าไหร่ ครับจริงๆก็ได้ในเมื่อเช้าแล้วแหละ ลองมาหลายอย่างมาก นะครับ เราดูครับ
Seems like one big test.
มักซัสบอกว่าเนี่ยนี่คนที่ให้มานะครับสำหรับตัวเนี้ย <laughs> นะครับเดี๋ยวจะลองดู What is this massage? อ๋อ
Milk is mountain
เขาบอกว่าเป็นนมจากธรรมชาตินะครับ
flora.
นมจากธรรมชาติ
He drink milk in mountain flora.
มีรสชาติที่หอม
Он пьет молоко из горных трав деп айтып жатыр.
หอมและไม่มีกลิ่นคาวนะครับ โอ้โห นี่ผมบอกได้เลยว่าถ้าทานกับขนมปังอร่อยมากอ่ะ Thank you so much.
Үлкен рахмет.
<laughs> Oh, very nice, very nice.
ดีครับ วันนี้ จำไม่ได้แล้วว่าวันที่เท่าไหร่ วันที่ 22 พฤษภา ผมยังอยู่ที่ เมืองเมืองหนึ่ง ของใจเย็น เป็นหมู่บ้านดีกว่าไม่ใช่เมืองนะครับ มองเห็นตรงนู้นนะครับ นะ เป็นสีขาวๆกล้องโฟกัสไม่เห็น เป็นภูเขาที่มองเห็นภูเขาน้ำแข็ง นะครับใกล้ที่สุดแล้วตรงนี้แล้วก็ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ไม่มีอะไรเลย ก็ได้เพียง แค่เท่านี้นะครับสำหรับ วันนี้ สำหรับทีมผมก็จะออกไป เก็บภาพอีกที่หนึ่งนะครับ เป็น lake นะครับ แล้วก็มีความสวยงามก็คือน้ำมันจะ สะท้อนกับหินสวยว่าอย่างนั้น แต่ผมไม่แน่ใจเพราะว่าผมไม่มี ฟิลเตอร์นะครับ ลืมหยิบมาจากที่โรงแรม กับพี่ไผ่นะครับ ก็เลยไม่ได้ ซึ่งงั้นก็คงต้องไปดูกันนะครับว่า outdoor แล้วก็น้ำเย็นมาก
ต่อครับผม วันนี้เปลี่ยนรถนะครับ เพื่อที่จะให้เข้าไปให้ลึกกว่าเดิม ภูเขาน้ำแข็งรอเราอยู่ ไปกันต่อนะครับ ก็
Арасында шыңдардың бәрі.
เราจะเดินประมาณสัก 6 กิโลครับ มีแสงแดดบ้างสลับนะครับ แต่ว่า พอมาถึงที่นี่หนาว สุดติ่งเลยงานนี้ ไปดูกันครับว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงแต่ว่าสวยมากๆที่ผมเห็นนะฮะในตาตัวเองอ่ะ ก็ จุดมุ่งหมายยังอีกไกล แต่อยู่นู่นครับ มันสูงไป ไกลด้วย ถ่ายไม่ถึงหรอกครับ ต้อง เลน super tele นะครับ แล้วก็ถ้าแบกมาโอ้โหหนักมากต้องมีผู้ช่วยครับ ต้องมีลูกหาบใกล้ที่จะถึงภูเขาน้ำแข็งแล้ว ข้างหน้าเรานี่เอง เดินหลายชั่วโมงแล้วนะครับ ระหว่างเป็นลำธาร น้ำแข็งน้ำไหลจากภูเขาน้ำแข็ง ลงมา สวยมากครับ เนี่ยครับภูเขาน้ำแข็ง ชัดเจนไหมครับ เราจะไป ตรงนู้นแหละ นะ กล้องที่จะ record ผมไม่ได้ถือมาด้วยก็เลยได้ใช้โทรศัพท์ record ภาพอาจจะไม่คมชัด แล้วก็ ไม่สวยสักเท่าไหร่ ตอนนี้เหนื่อยมาก เห็นไหมครับ ภูเขาน้ำแข็ง อีก นิดเดียว เราก็จะไปถึง แล้วก็จะถ่ายรูปให้ดู ว่าเหนื่อยมากๆนะครับอยากถามตัวเองเหมือนกันเดินมาได้ยังไงวะ โน่นนะครับ โอ้ เขา ลูกนู้นนะ แล้วก็เหลืออีก1 กิโลเมตรนะครับ จะถึง บรรยากาศโดยรอบ สวยมาก ถึงสักทีครับ เล็ก น่าจะเป็น ไม้ ข้างบนอากาศก็ไม่ได้หนาวมากนะก็เย็นๆ สวยมากครับ บรรยากาศ ที่พักแนวนะครับ กลางละ เขาเรายุโรเปียนนะครับ ตอนนี้ปิดหมดแล้วครับหมอก มองไม่เห็นภูเขาเลย สายไป คงจะเฟลแล้วล่ะ ก็โอเค คงไม่รอ กลับดีกว่า
Hello, Thailand.
เขาบอกว่า Hello Thailand
Привет, Таиланд. Бангкок, ба?
Bangkok
Бангкок.
Bangkok
Кок, привет.
Pattaya you know Pattaya Pattaya
Бангкок, во.
Bangkok
Во, во.
Wow
Таиланд, во.
Let's go ครับกลับแล้วครับ
Мен үстімдегіні киіп ал деймін.
เขารู้จักอยู่แล้ว Bangkok Bangkok ก็คือกรุงเทพเมืองหลวงของไทย
Қазір болды. Киіп жүресің бе, кетеміз болды.
อากาศโอ้ยข้างล่างครับหนาวมาก
Қанша километр болды? Ереке. GPS көрдіңіз ба?
Forget the past, live for the moment. We can't go back now. Forget the past, live for the Moment. We can't go back now. It's only now, now or never, now, now, forever, now, now or never, or never. It's only now, now or never, now, now, forever, now, now or never, or never. Or never, or never. Or never, it's only. Or never, or never. Forget the past.
ครับ น้ำนี้ดื่มได้นะครับ แล้วก็เย็นเหมือนอยู่ในตู้เย็นเลยนะครับ <laughs> Natural ผักที่บ้านเราจริงๆนะครับ โอ้ชัดเจนเลยครับผม ตั้งโอดีๆครับ
We can't go back now. It's only now, now or never, now,
ยังไม่ถึงครับอีกไกลพอสมควร เราก็ต้องไปกันต่อ ขากลับแล้วนะครับ เริ่มที่จะคิดถึงโรงแรมแล้วล่ะ <laughs> ออกมา2 คืนแล้วนะครับ ครับ เวลาที่ไทยก็จะ ทุ่มหนึ่งแล้วนะครับ ที่นี่ 6 โมงครับ สบาย เดินสบาย แล้วเราก็กลับมาแล้วครับ รถคันนี้ที่มาเมื่อเช้า แรงมากนะครับเนี่ย ไม่ได้ธรรมดานะครับ บ๊ายบาย งานเลี้ยงต้องมีวันเลิกลานะครับ See you again next time. <laughs> บ๊ายบายบ๊ายบาย
Рахмет, рахмет.
ไปแล้วครับ ก็ล่ำลาครับ แต่ที่มานอนมากินอยู่เขาคืนหนึ่งนะครับ เขาพาไปถ่ายรูปพาไปอะไรทุกอย่าง